Hunter ภูมิใจนำเสนอตู้ควบคุมการรดน้ำรุ่น Pro-HC ที่มาพร้อมระบบควบคุมออนไลน์ Hydrawise และมาพร้อมหน้าจอสัมผัสที่สามารถเชื่อมต่อระบบ ไวไฟ ได้ โดยจะมีมาทั้งรุ่น หก สิบสอง และ ยี่สิบสี่ สถานี Pro-HC ได้ถูกออกแบบมาให้มีขั้วแผงขนาดใหญ่ ช่องต่อเซ็นเซอร์ถึง สอง ช่อง และมีช่องสำหรับ Master Valve รวมทั้งยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความผิดปกติของสายไฟอีกด้วย ช่องสำหรับ Master Valve ถูกใช้เพื่อแบ่งแยกระบบการรดน้ำเมื่อไม่ได้ใช้งาน ขั้วแผงขนาดใหญ่ถูกทำมาเพื่อง่ายต่อการติดตั้งสายไฟ ใน Pro-HC ยังมีระบบการทำนายการรดน้ำของ Hydrawise ที่สามารถปรับเวลาการรดน้ำตามการคาดการณ์อุณหภูมิ เปอร์เซ็นต์โอกาสการเกิดฝน ลม และความชื้น โปรแกรมการคาดการณ์โอกาสการเกิดฝน สามารถช่วยให้ประหยัดน้ำขึ้นได้ และยังสามารถช่วยให้สวนยังคงสวยงามอยู่ตลอด ไม่เพียงเท่านี้ยังสามารถเพิ่มอุปกรณ์ Flow Meter เพื่อให้มีการแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุท่อแตกขึ้นได้ Pro-HC สามารถเชื่อมต่อกับระบบ ไวไฟ ได้ ซึ่งจะช่วยให้ควบคุมผ่านระบบอินเทอร์เน็ตระยะทางไกลได้ ทำให้ไม่จำเป็นต้องไปตั้งค่าหน้างานอีก เพราะเราสามารถตั้งค่าหรือปรับเปลี่ยนตารางเวลาการรดน้ำผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือคอมพิวเตอร์ได้จากทุกที่ ระบบ Hydrawise ใน Pro-HC มีการเชื่อมต่อกับสถานีอากาศจากหลายพื้นที่ เพื่อช่วยการตั้งค่าการรดน้ำได้เหมือนกับตู้ควบคุม Hydrawise รุ่นอื่น ๆ ที่สามารถให้ผู้ติดตั้งสามารถจัดการระบบการรดน้ำได้อย่างง่ายดาย เหมือนระบบหลักของตู้ควบคุม เอส ซี แต่เราได้เพิ่มประสิทธิภาพพิเศษอื่น ๆ เข้าไป เพื่อง่ายต่อการใช้งานและประสิทธิภาพที่สูงที่สุด Hunter Thailand ผู้จำหน่ายระบบอุปกรณ์รดน้ำอัตโนมัติแต่เพียงผู้เดียวในไทย